นี่ เมนูกับแกล้มบ่มื้อนี้ มะระจีน หน่วยนี่ แบบใหญ่จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้เมนูแซ่บอีกแล้วจ้ะ หอยปังค่ะพี่น้อง คลิปที่แล้วหมวยถามพี่น้องว่าหอยปังกับหอยโข่งอันเดียวกันบ่ ก็มีพี่น้องใจดีเนาะค่ะ เพิ่นมาคอมเมนต์ว่าหอยปังก็คือหอยปัง หอยโข่งก็คือหอยโข่งค่ะพี่น้อง เอ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะ กินเลย นี่ จิ้ม มื้อนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นเอาเด้อค่ะพี่น้อง อู้หู ออกเบิดยวงเลยจ้ะ นี่ เมนูกับแกล้มบ่มื้อนี้ หวานกรุบ อร่อยมาก มะระจีน อากาศฮ้อนๆ พี่น้อง ออกได้เบิดเลยจ้ะ กินง่ายเนาะพี่น้อง อันนี้บ่คือหอยเชอรี่ หอยปังนี่บ่ต้องเอาตาออก บ่ต้องเอาขี้ออกเนาะจ้ะ กินได้เลย ขาด อันนี้หมวยซื้อมาโลหนึ่งเด้อพี่น้อง 1 กิโล อร่อย มื้อนั้นซื้อมาโลละ 50 บาท 2 โล มื้อนี้ซื้อมาโลละ 60 พิกัดตลาดอำเภอพิบูลมังสาหารเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าใผอยากกิน แต่ว่าแม่ค้าเพิ่นบอกอยู่ว่า มื้อใดมีเพิ่นก็มา มื้อใดบ่ได้หอยมาก็บ่ได้เอามาขาย มีเป็นบางมื้อ แรดิช กรอบ อู้ ตัวนี้ ออกเบิดยวงเลยจ้ะพี่น้อง มีสีส้มๆ นำ บ่แน่ใจว่าไข่หรือเปล่า ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกหมวยแหน่เด้อพี่น้อง ลางเทื่อก็บ่ฮู้เรื่องหยัง แต่ว่ากินไปซื่อๆ นะจ๊ะ น้ำจิ้มแซ่บๆ หน่วยนี่ แบบใหญ่จ้ะ เท่ากำปั้นเลย สิออกได้เบิดบ่ โอ้ ขาดพี่น้อง โอ้ ได้จ้ะ สด อร่อย สด แจ่วแซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บ กินกับหยังก็แซ่บแบบนี้ นั่งกินอยู่หลังออฟฟิศเด้อพี่น้อง อากาศฮ้อนๆ เนาะ คันได้ไปเล่นน้ำคือสิส่วงเนาะพี่น้อง ถ้าแถวบ้านหมวยนี่กะหม่องเล่นน้ำใกล้ๆ เลย พัทยาน้อย เขื่อนสิรินธร เป็นแพนั่ง มีกุ้งเต้น หว่างตรุษจีนนั่นกะพากันไปกับพี่ตั้ม ตั้มมี่แชนแนล ตั้มมี่หิวข้าวนะ หน่วยนี่ คือเอาออกยากแท้บัดนี้ โอ้ แซ่บ กินง่ายพร้อม บ่ต้องย้านเมาเด้อพี่น้อง กินได้หมดเลย ตัวนี้ออกได้เบิดอะ สิได้บ่หน่วยนี่ ลองเบิ่ง <laughs> ใหญ่ จิ้มไปเลย ไม้หักซ้ำ แซ่บจ้ะพี่น้อง <laughs> ฮ้อน เหงื่อเต็มหลังเลย อีกสองหน่วยเดี๋ยวไปกินต่อหลังกล้อง อร่อย มื้อนี้หมวยก็ได้เมนูหอยปังมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ แซ่บ กรุบๆ หวานๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันเข้ากันพี่น้อง คักจ้ะ เอ้า คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวด หรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าผู้ใดอยากสั่งหม่ำหมู หม่ำเนื้อ หม่ำมะตูม หม่ำงิ้ว หนังไก่ทอด พากินพาแซ่บ หรือว่าเป็นก๋วยจั๊บเนาะพี่น้อง กะตืดๆ หาหมวยได้ ผู้ใดทักไลน์บ่ได้กะทักข้อความเพจเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ